แปลกแต่จริงมะพร้าวออกยอดเป็นกล้วย คอหวยทราบข่าว ผูกผ้าสามสีขอเลขเด็ด สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮานะคะ เป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะคะ มะพร้าวแตกยอดเป็นกล้วยนะคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ริมถนนสายบายพาสเลี่ยงเมืองราชบุรีนะคะ หมู่สอง ตำบลบ้านไร่ อำเภอเมืองนะคะ ที่นี่เปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตนะคะ และข้าวอาหารจานด่วนนะคะ และแปลกไม่เหมือนใครบรรยากาศดีมีปิ่นโตโบราณ แขวนห้อยตกแต่งบรรยากาศแบบไทยๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังเปิดขายต้นไม้ด้วยนะคะ แต่ที่แปลกและฮือฮามากกว่านั้นก็คือ บริเวณข้างร้านมีกอกล้วยอยู่กอหนึ่งนะคะ เป็นต้นกล้วยน้ำว้านะคะ ตัวแม่กำลังออกหน่อ มีทั้งหน่อใหญ่แล้วก็หน่อเล็กนะคะ สูงประมาณ หนึ่งจุดห้า ฟุตนะคะ ที่กำลังโผล่พ้นดินแทงยอดขึ้นมานะคะ แต่ที่น่าแปลกมากไปกว่านั้นคือหน่อกล้วยแทงทะลุมะพร้าวขึ้นมานะคะ ที่กองอยู่โคนต้นนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ชาวบ้านแปลกใจสงสัยมาดูนะคะ นั่งกินอาหารไปก็สงสัยไปนะคะ หลายคนนำโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้เพราะเห็นความแปลกนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ เพื่อขยายหาเลขเด็ดนะคะ นี่เลยนะคะ โผล่ขึ้นมาแบบนี้กอกล้วยหน่อกล้วยนะคะ ชาวบ้านก็เลยสงสัยนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตนะคะ คือนางกศิรานะคะ บอกว่าได้เช่าที่ขายก๋วยเตี๋ยวมาสามปีแล้วและต้นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แต่ที่บริเวณต้นกล้วยค่อนข้างรกไล่นำกะลามะพร้าวที่ทำไว้สำหรับปลูกต้นไม้แขวนนะคะ เอามาทิ้งไว้นานแล้ว เห็นว่ารกมากจึงเก็บมาทำความสะอาดพื้นที่นะคะ แล้วก็เตรียมขยายกิจการร้านต้นไม้ที่กว้างขึ้นนะคะ ซึ่งร้านเพาะกล้วยด่างขายด้วยนะคะ ทั้งขายข้าวขายก๋วยเตี๋ยวขายต้นไม้หลายชนิดจึงได้มาเจอต้นกล้วยออกหน่อในลักษณะโผล่ขึ้นมาตรงกลางพอดีนะคะ ซึ่งเจ้าของร้านบอกว่างวดที่แล้วนะคะ ยังเห็นตัวเลขที่หน่อกล้วยเป็นเลขสี่ห้าเจ็ดนะคะ มีคนถูกเลขท้ายห้าเจ็ดนะคะ นี่เลยนะคะ งวดนี้พอชาวบ้านมาเห็น <laughs> ก็เลยมาขอโชคอย่างที่บอกนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าของร้านและคนมาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ได้มาจุดธูปขอพรเลยนะคะ งวดนี้นะคะ แล้วก็ได้นำผ้าสามสีมาผูกรับขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอให้ได้เปิดโชคเปิดลาภนะคะ มีลูกค้าทั้งชายและหญิงที่มานั่งรับประทานให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ โดยบางคนนี่เห็นเลขนี้เลยนะคะ เขามองที่หน่อกล้วยเขาเห็นเลข หกหก กับ หกเก้า นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นเรื่องแปลกชาวบ้านก็เลย แห่ส่องเลขเด็ดขอโชคขอลาภนะคะ สวัสดีค่ะ